ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จิ๋มพาเพื่อนๆมาดูต้นอัญมณีแดงนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้พามาดูต้นบอนเนาะจิ๋มมีต้น อันนี้เขาเรียกต้นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆอัญมณีแดงของจิ๋มเนาะก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะจิ๋มได้มานานแล้วนะคะต้นนี้ตอนซื้อมานะคะ สวยมากนะคะทีนี้เขาต้นแก่ลงนะคะจิ๋มก็เลย ทำการขยายพันธุ์ค่ะนะคะโดยการตัดนะคะปักชำนะคะอันนี้ก็เป็นต้นแม่เขาเนาะต้นแม่ที่จิ๋มตัดข้อออกไปแล้วนะคะแล้วนำมาชำแล้วนำไป ควบแน่นในถุงนะคะก็ กำลังฟื้นตัวได้มาขนาดนี้นะคะแล้วก็แตกหลอดมาใหม่ด้วยนะคะนี่คืออัญมณีแดงนะคะเพื่อน ไม่รู้อัญมณีแดงไหนนะคะแต่จิ๋มได้มาเขาบอกชื่ออัญมณีแดงนะคะเพื่อนไม่รู้ใช่ราคาที่ มันแพงๆนั่นหรือเปล่านะคะจิ๋มก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะจิ๋มก็ชำนะคะโดยการ ตัดนะคะตัดกิ่งนะคะเอามาชำนะคะนี่จิ๋มก็ได้คิดว่าจะเป็นลูกของเขาแน่นอนนะคะนี่ค่ะจิ๋มก็ได้มาประมาณ3-4 ต้นนะคะเพื่อนๆนี่อยู่ฝั่งนี้ก็มีนะคะจิ๋มก็จะมาย้ายลงกระถางนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะนี่ค่ะ จิ๋มจะมาย้ายลงกระถางเล็กนะคะ อันนี้ก็คือต้นแสงจันทรานะคะเพื่อนๆเนี่ยจิ๋มก็ทำการขยายพันธุ์โดยการ ตัดนะคะตัดเป็นข้อแล้วก็นำมาชำนะคะเสียบไว้ด้วยกันนะคะเนี่ยต้นไหนเป็นก็เป็น นะคะต้นไหน <laughs> ไม่เป็นก็แล้วแต่นะคะจิมก็ลองทำ มั่วๆไปนะคะ แถวบ้านจิมเรียกด้นๆเนาะนี่ค่ะก็ตัดเป็นกิ่งเขาอย่างนี้นะคะเนี่ย แล้วนำมาเสียบเนาะเนี่ยเขาก็งอกออกมาอย่างนี้นะคะเหมือนกันนะคะอันนี้แสงจันทราเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จิมก็ตัดเป็นข้อนะคะแล้วก็นำมาเสียบนะคะ เนี่ยแล้วจิมจะนำไปลงปลูกในกระถางนะคะเพื่อ อันนี้เป็นต้นกวักพระพรหมนะคะ กวักพระพรหมมีอยู่ต้นหนึ่งอันนี้ก็ทำการ แยกหน่อนะคะเนี่ยจิมก็ได้มาอีกต้นหนึ่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ขยายไว้ค่ะเพื่อนๆเนาะเผื่อมีท่านไหนสนใจเราไม่รู้นะคะต้นไม้บางต้นที่เราปลูกไว้เราก็ปลูกไปนะคะ ไม่รู้ภายภาคหน้าเหมือนกันนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะจิมก็ปลูกไว้นะคะ มีหลายต้นค่ะแต่จิมจะเอาต้นนี้มาเสียบไว้ก่อนนะคะต้นใหญ่จิมก็มีเนาะ ค่ะ นี่ก็เงินไหลนะคะจิมก็จะเสียบไว้เลยค่ะ ปลูกไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่รู้ว่าต้นไหนนะคะใครคนจะชอบคนจะนิยมนะนี่เป็นกวักมรกตกวักพระพรหมต้นแม่เขานะคะ ที่จิมแยกออกมาเนาะนี่ค่ะ กอใหญ่สวยมากค่ะเพื่อนๆแล้วจิมก็จะแยกนะคะต้นนี้ด้วยนะคะนี่ นางคุ้มนะคะมีลูกอยู่ต้นหนึ่งนะจิมก็จะ แยกออกเลยวันนี้หลายอย่างนะทำหลายอย่างเลยค่ะนี่ มีต้นลูกอยู่จิมจะแยกออกนะคะเผื่อมีท่านไหนนะคะถามมา มีถามมาค่ะแต่ต้นไม้จิมมันไม่เยอะนะคะมันมีอย่างสองอย่าง <laughs> อย่างว่าเนาะมันมีต้นแม่ค่ะแต่ว่า ต้นลูกเราไม่มีนะคะเราก็มีอย่างสองอย่างต้นสองต้นมันก็หมดไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมา เอาต้น อัญมณีแดงลงกระถางกันนะคะเพื่อนๆไปทำด้วยกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ของเขาเนาะนี่ อัญมณีแดงนะคะเพื่อนๆเนาะ ปลูกไว้นะคะสวยดีถ้าปลูกได้เป็นพุ่มใหญ่จะสวยมากนะคะเพื่อนๆเนี่ยจิมชอบลวดลายชอบใบของเขาชอบสีของเขาค่ะคือจิมปลูกต้นไม้จิมชอบ ต้นไหนจิมก็จะปลูกต้นนั้นค่ะจิมรู้สึกชอบก็จะซื้อมานะคะ เพื่อนๆถ้าไม่ชอบก็ไม่ซื้อมาเนาะอันนี้ก็จิมก็ชอบลวดลายเขาสีของเขานะคะมันสวยดีเนาะเนี่ย มันแดงมันปรือไปเลยนะคะก็ชอบนะคะไปเดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะเพื่อนจิมจะเอา ดึงขึ้นมาก่อนเนาะนะคะแล้วก็ใส่ ลงในกระถางเล็กแบบนี้นะคะคือให้เขาโตกว่านี้แล้วก็จะย้ายลงกระถางใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แล้วก็ปลูกง่ายๆอย่างนี้ดินที่เราทำเองไม่ได้ดินซื้อดินอะไรมาจากไหนนะจิม จะมีดินที่ผสมเองขุดเองทำเองทั้งนั้นเลยใช้เกลบนะคะ ใช้เกลบใช้ใบไม้นะคะ หมักไว้นะคะเนี่ยก็กลายเป็นดินปลูกนะคะเนี่ยนะคะ ก็ได้กระถางหนึ่งเนาะ ค่ะวางไว้ก่อนนะคะ วันนี้ก็ มาปลูก จิมก็พอมีอยู่ไม้มงคลมีอยู่ 2-3 อย่างค่ะแต่มีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ นี่ต้นหนึ่งนี่ค่ะใบกำลังกัดเลยนะคะสวยมาก อัญมณีแดงนะคะเพื่อนท่านไหนเล่นไม้มงคลก็จะรู้จักนะคะ แพงเหมือนกันค่ะต้นไม้พวกนี้แต่จิมคือมีแค่ ไม่เยอะนะมีไม่เยอะมีต้นเดียวเพราะว่าจิมชอบสีของเขาชอบ ลวดลายของเขานะคะจิมได้มายังไม่แพงนะคะตอนนั้นราคา100 กว่าบาทนะคะจิมได้มา นานแล้วนะคะเป็นปีแล้วนะคะนี่อีก2ต้นนะคะ ไว้ก่อนเนาะ อันนี้จิมก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะ พอจิมดูลวดลายเขาแล้วก็น่าจะใช่เนาะเนี่ยรากกำลังเดินเลยนะคะ นี่ใบอ่อนเขานะคะนี่ค่ะจิมก็จะแยกเอาไว้ให้เสร็จเลยนะคะ ให้เขาโตไปอยู่ใน กระถางนี้เลยค่ะเพื่อน ถ้ามีคนซื้อคนสนใจเราก็จะได้ ส่งไปทั้งกระถางเลยเราไม่ต้องย้ายเขาย้ายแล้วย้ายอีกนะคะให้รากเขากระทบกระเทือนเนาะ นี่ค่ะให้เขาอยู่ในกระถางนี้ไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อัญมณีแดงนะคะ สวยมากค่ะเพื่อนๆใบเขาสวยเนาะ ถ้าเขาโตเต็มที่ใบเขา จ้าค่ะถ้าเขาโตเต็มที่ใบเขาจะสวยมากนะคะนี่ ดูใบเขานะคะสีสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะจิม ใบนี้มันเหลืองจิมเลยตัดออกนะคะเพื่อนๆเหลืออีกต้นหนึ่งนะคะจิมก็จะเอาออกนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จิมก็จะปลูกแบบง่ายๆอย่างนี้แล้วไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ นี่ค่ะนี่รากกำลังออกเลยนะคะ ก็ใส่ลงในนี้เลยนะคะ เอากระถางนี้แหละ นะคะเพื่อน ที่จะเอากระถางใหญ่ ใบนี้ใหญ่แล้วเดี๋ยวจิมจะใส่กระถางใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ใส่กระถางนี้เลยแล้วกัน นะเพื่อได้ สามกระถางนะคะแต่ต้นนี้จิมจะเก็บไว้เนาะจะเอาลงกระถางใหญ่แล้วกันนะคะให้มัน แล้วตัวเลยนะคะ เอาลงกระถางนี้แล้วกันเก็บไว้บ้างนะคะ ไม่ใช่มีกี่ต้นกี่ต้นก็ขายหมดตัวเอง ไม่เก็บไว้ดูนะคะ หมดเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะจิมก็ปลูก ประมาณนี้เลยเนาะ เสร็จค่ะต้นนี้จะเก็บนะคะเนี่ย นอกนั้นก็ถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวรอให้มันยึดรากยึดโคนดีๆก่อนเนาะถึงจะนะคะถึงจะส่งนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ3ต้นนะ4ต้นนะคะนี่ค่ะ เนาะ วันนี้ก็จะมาแยก ต้นไม้หลายอย่างเลยนะคะเพื่อน ค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็นอัญมณีแดงนะคะ ต่อไป ต้นนี้ค่ะเพื่อนนี่กวักพระพรหมนะคะจิมก็จะแยกใส่กระถางเหมือนกัน แยกใส่กระถางนี้เลยค่ะอันนี้จะเป็นดินเก่าแล้วนะคะ ดินเก่าแล้ว ก็เพิ่มไปนิดหน่อยนะคะก็ได้เลย นี่ค่ะ สวยนะคะกวักพระพรหมนะกอใหญ่ไปก็สวยมากนะคะเพื่อนๆ จิมก็ชอบเหมือนกันนะคะต้นนี้จิมเห็นต้นเขาจิมก็ซื้อมาเลยค่ะเพราะว่าชอบ ใบชอบลวดลายเขานะคะนี่กวักพระพรหมนะคะ ชอบต้นไหนเราก็เลี้ยงต้นนั้นเลยค่ะต้นไม้ มันต้องมีต้นไม้ที่เราชอบนะคะสักต้นนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ นะ <laughs> คะ นี่ค่ะปลูกหลายต้นค่ะวันนี้ ไหนๆก็คือเราเปื้อนแล้วเราก็ปลูกนะคะเราก็เปื้อนแล้วเราก็เปื้อนไปเลยเราก็ปลูกไปเลยนะคะ อันนี้ก็เอาอันนี้พอนะคะ นี่นะคะ ปลูกไว้ก่อนนะคะเดี๋ยว พอโตกว่านี้เราก็ มีกระถางก็ขยับขยายไป เรื่อยๆนะคะเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ ปลูกไว้ก่อน เพราะว่าเขาโตขนาดนี้แล้วมันแออัดแล้วนะคะเพื่อนๆเวลาปลูกจิมก็จะปลูกทีเดียวเยอะๆอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> จะได้ให้เขา ยึดนะคะรากจะได้เดินนะคะจะได้แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จะใส่กระถางใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่จะเป็นกวักพระพรหมนะคะ นี่ จะใส่กระถางใหญ่นี่นะคะ นี่ดินของจิมนะคะผสมเองนะคะ เยอะนะคะไม่ต้องซื้อค่ะไม่เคยซื้อดิน ถุง <laughs> ไม่เคยซื้อดินถุงมาปลูก ต้นไม้ค่ะเพื่อนๆมีแต่ดินทำเองนะคะ ไม่เคยซื้อดินค่ะ ใบมะขามใบก้ามปูก็ไม่เคยซื้อไปหานะคะ ไปเดินหาไป ขี่รถหาเลยค่ะตามป่าตามนั่นแหละนะคะ นี่ อันนี้กวักพระพรหมเนาะปลูกไปเลย ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆการปลูกต้นไม้ภายภาคหน้านะคะวันนี้อาจจะไม่มีค่านะคะเพื่อนๆวันหน้าเขาก็อาจจะมีค่านะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะเพื่อนๆเนาะอย่างพวกไม้ด่างเห็นไหมเมื่อก่อนเขาก็ตัดทิ้งนะไม่รู้ว่ามันมีค่าทุกวันนี้ก็ มันมีค่าขึ้นมาเนาะเพื่อนๆเห็นไหมเนาะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะอย่างนี้เราก็ปลูกไว้ที่เราชอบด้วยไงเราก็ปลูกนะคะนี่ ปลูกไว้นะคะ ต่อไปเป็นแสงจันทรานะคะเพื่อนๆแสงจันทราก็จะสวยมากใบเขาจะกัดเป็นสีขาวนะคะเวลาเขากอใหญ่ไป แต่ต้นนี้เขายังไม่กัดเนาะ ต้นเล็กธรรมดาเขาก็ยังไม่กัดนะคะ เราก็ปลูกไปก่อนนะคะเดี๋ยวเขากัดเขาก็สวยนะ แสงจันทราก็เป็นไม้มงคลค่ะ สวยมากนะคะเวลากัดสีไปนะคะ นี่ค่ะ ปลูกไปเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ปลูกหลายต้นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะแสงจันทราเนาะ ไก่บ้านจิ๋มก็จะ ขันมีทั้งเสียงไก่เสียงนกนะคะเพื่อนๆบ้านอยู่ข้างนอกนะคะก็เลยจะ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเยอะสักหน่อยนะคะเพื่อนอันนี้จิมก็จะปลูก เหมือนกันนะคะในลงกระถางนี่เลยเพราะมันต้นมันใหญ่แล้วเนาะ ปลูกไว้ค่ะ ต้นเงินไหลนี่จิมชอบใบเขาใบลายใบเขาเนี่ย เห็นไหมมันขาวมันเป็นลวดลายอยู่ของเขานั่นแหละสวยดีค่ะ เราชอบ อันไหนเราก็ปลูกอันนั้นนะเพื่อนๆเนาะ เราจะได้เวลาเรามองนะคะ เวลาเรามองต้นไม้เราก็จะรู้สึกสบายใจนะคะเพื่อนๆนะเราดูมองดูเขาทุกวันเขาเตกหน่อมานะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเราสบายใจนะคะเรามีความ สุขในการปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนไม่ใช่ว่า ปลูกแล้วรู้สึกไม่สบายใจอย่างนี้ไม่ใช่นะคะปลูกต้นไม้ต้องมีความสุขนะคะในการปลูกนะคะเพื่อนนี่ค่ะ สวยนะคะ ก็ได้หลายต้นแล้วเนาะ <laughs> ปลูกไปเรื่อยๆค่ะจิมได้ปลูกก็จิมก็ปลูกไปเลยนะคะเยอะเลยนะคะนี่ นี่เป็นกิ่งที่เรา ตัดนะคะตัด แล้วเรามาเสียบนะคะนี่ก็เป็นแสงจันทราค่ะเพื่อนสวยนะคะ จิมก็จะเอาลงกระถาง ใหญ่นี่เนาะ เดี๋ยวเอาดินออกก่อนนะคะ มันเป็นดินเก่าค่ะเพื่อนมันเป็น ดินเก่าที่เรามาปลูกต้นไม้นั่นแหละนะคะ ก็เก็บไว้นะคะ แค่เราผสมใหม่นะคะใส่ปุ๋ยนะคะใส่ ผสมใส่ปุ๋ยใหม่ใส่ดินใหม่นะคะมันก็ใช้ได้นะคะ ใส่เกล็ด ดินจิมจะมีเกล็ดผสมอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะมีเกล็ด เนี่ยแล้วก็ผสมใหม่ทำใหม่ก็ใช้ได้ ปลูกลงไปนะคะ นี่ค่ะ แสงจันทรานะคะเพื่อนๆเนี่ย รากเขาก็กำลังเดินเลยเนาะ เราปลูกช่วงนี้เขาก็กำลัง โตนะคะกำลังรากกำลังเดินนะคะกำลังโต เขาก็จะโตเร็วนะคะช่วง 2-3 ใบนี่แหละนะคะจิมส่งต้นไม้ไปให้เพื่อนก็ FC นะคะก็ช่วง 2-3 ใบนี่แหละนะส่งไปเขาเอาไปปลูกมันก็จะ โตเร็วค่ะเพื่อนมันดูความแตกต่างมันความเจริญเติบโตเราจะดูออกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เนาะแสงจันทรานะคะ ค่ะจิมก็จะ ปลูกต่อนะคะเพื่อนๆเนาะกลัวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะจะดูนานหรือเปล่านี่นะมีอีกนะคะจิมก็คือจิมตัดแล้วจิมก็จะเสียบทิ้งไว้ค่ะเขาก็ค่อยๆงอกขึ้นมากับเพื่อนๆเนาะต้นไม้ที่เราปลูกนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไป อะไรมากมายนะคะเดี๋ยวเขาก็ เกิดขึ้นมาเองนะคะต้นนี้จิมมันมีรากแล้วนะคะก็เราก็ ทิ้งไว้เลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็น หัวอะไรสักอย่างเนาะ เอาเสียบไว้ตามนี้แหละเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็โผล่ใบมาเดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ <laughs> มันอยู่ในดินเรานะคะเนี่ย เนี่ย คือปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆเนาะเนี่ย เผื่อเราอยาก เผื่อใครอยากได้อยากแบ่งหรือเราอยากมอบให้ใครฟรีๆก็มันก็ได้ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆเนาะไม่จำเป็นที่จะต้องขายอย่างเดียวเนาะต้นไม้เราให้เป็น ของขวัญกันก็ได้นะคะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็จิมก็พามาปลูกหลายอย่างนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ เดี๋ยวจิมก็จะไปปลูกอีกนะคะยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆแต่คลิปกลัวคลิปจะยาวไปนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะคลิปกันนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะจิมปลูกยังไม่เสร็จเดี๋ยวจิมจะไปปลูกต่อให้เสร็จนะคะเพื่อนๆตอนบ่ายก็จะเข้าไปในช่องไปตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ